ปั๊บ ก็ จะลงสีเทค ฮัลโหล จะลงสีเทคใช่ไหม กด Ctrl N หรือว่ากด New ที่อยู่ในไฟล์นี้ก็ได้ แต่ Ctrl A จะ Ctrl N จะเป็น hotkey ลัด นี่แล้วแต่จะขนาดไหนนะ ผมเอาแบบใหญ่ๆไว้ก่อน จะได้เห็นชัดๆ HD ไปเลย แจ่มแมว ก็สร้างมา อีกสัก layer หนึ่ง Ctrl N อยู่นี้ละ อันที่สอง นี่กด คำว่าอะไรก็ได้ นี่ผมสมมติ นี่ test ใส่สีดำไปเถิด ขยายสักหน่อย นี่ เป็นฟอนต์ที่จะใช้ ง่ายๆ แล้วกด เลือกภาพ เปิดภาพที่จะใช้มาเป็น สีด้านใน ก็ใช้ไทเทเนียมอันนี้ ใช้นี้นะไว้ตรงนี้แทน หรือใช้อันไหนก็ได้ได้ทุกรูป อันนี้ก็ได้ธงชาติ นี่จะสอน 2 อันเลย เอามา 2 อันเลยละกัน อันนี้ไว้ด้านล่าง โอเค กดเปิดรูปภาพขึ้นมา Ctrl O เป็นคีย์ลัด โอเค เปิดภาพไทเทเนียม Open เปิดอีกภาพหนึ่งขึ้นมา พร้อมกันเลย Thailand Picture นี่ธงชาติ นี่นะ ได้แล้ว ก็ เริ่มง่ายๆเลย นี่ 2 อัน อันนี้อันล่าง อันนี้อันบน เอาจัดเรียง ดูง่าย ไทเทเนียม วิธีการก็คือลากมันไปเลย เอาไว้ตรงนี้ ก็ปล่อย จบ ที่ให้จัดง่ายๆก็เอาไว้ด้านล่าง เทคที่จะใช้ คำนี้คืออันนี้ นี่ ตรงนี้เปิดไว้ ให้สีไปอยู่ด้านล่างของมัน จะได้ไม่อยู่ด้านหลังก่อน แล้ว ขยายเลย ตามที่ต้องการจะเอาแบบไหนก็ได้ ประมาณนี้ ข้างสักหน่อย ให้เห็นเชือกสีน้ำเงินเหลื่อมๆ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วกด enter นี่ เสร็จแล้วเอาไปไว้ด้านบนของคำนี้ คือจะให้มันไปอยู่ในสีของอันไหน ไปไว้ด้านบนของมัน อย่างนี้ มันจะบังตัวอักษร และให้กดที่ layer ของภาพ กดตรงบริเวณที่ว่างตรงนี้นะ หรือตรงนี้ก็ได้ ได้หมด คลิกขวา นี่ Change Clipping Mask มองเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าขยายให้ นี่โปรแกรมพื้นๆเลย ง่ายๆ โอเค คลิกขวา นี่คือ layer ที่เป็นของสี นี่ ปึ๊บ Change Clipping Mask ปรับ นี่ ได้แล้ว เป็นสีออกมา พอ เปิดจอเต็ม อย่างนี้ ก็คืออย่างนี้ที่ลูกศรนี้ก็คือมันได้ทำงานกับตัวนี้ด้านล่างของมัน ใส่ขอบไปเลย ยังไงก็ได้ ขอบแล้วแต่คนชอบว่าจะเอาขนาดไหน ใส่50ไปเลย ให้ชัด ใส่สตินนิดนึงเพื่อความสวยงาม หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ inner ground คือแสงเข้าไปด้านใน สัก100ไม่เอาดีกว่า ก็พอสวยงาม พอใช้ได้ละ นี่คือแบบที่หนึ่งก็ประมาณนี้ ถ้าจะเป็นธงชาติไทยก็ทำรูปแบบเดียวกัน จับ ลาก ใส่ วาง ในกรณีที่มันเป็นอย่างนี้ ลากแล้วไม่มา ก็ ให้มันล็อกไว้ บางอันมันจะเลื่อนไปไม่ได้ ครอบมันไปเลย กด Ctrl C เพื่อ Copy แล้วเปิดหน้าต่างโน้น Ctrl V เสร็จ ขยายตามที่ต้องการ ประมาณนี้ นี่ก่อน ขึ้นไปหน่อยสิ ประมาณไหนก็ได้ ตามความชอบ ไม่เน้นถูก หลัก เน้นถูกใจอย่างเดียว Enter แจมแมว ให้มันทำงานกับฟอนต์ตัวล่าง คืออันนี้ ก็ไปไว้ด้านบนของมัน แล้ว มาแล้ว คลิกขวา Change Clipping Mask เสร็จ ก็ตกแต่งตามที่ต้องการโดยดับเบิลคลิกที่ฟอนต์ ก็ใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น tint ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆ นี่ Shadow ก็ได้ สัก100 เปอร์ พอจบ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วตัวอย่าง จบก็เสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PNG ก็ได้เพื่อจะไปใส่อีกงานหนึ่งหรือว่าสมมติอันนี้มาด้วยกันถ้าเกิดขยับแต่ตัว text ก็จะไปแค่นี้ ไฟล์สีจะไม่ขยับมันจะขยับไปตามมัน ถ้าจะเอาไปก็ต้องครอบทั้งสองอันรวมไฟล์สีด้วย รวมกันไปแล้วก็ลากไปอย่างนี้หรือไม่ก็ทำโฟลเดอร์ขึ้นมาจับคุมครบ2อันแล้วใส่กรุ๊ปนี่อยู่อันเดียวกันและเลื่อนได้จบ แล้วค่อยไปใส่อันนึงเพื่อตกแต่งประมาณนี้ก็ได้หรือไม่ก็เซฟเป็น PNG เก็บไว้ทำงานอื่นก็ได้แค่นี้แหละครับ จบ ปิดจ็อบ